เรียนท่านคณะกรรมการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพันธ์โซ่เงิน
ดิฉันนางสาววิลาวัณย์ ทองนาคค่ะ ดิฉันนางสาวจินดาวรรณ บุญพาค่ะ
ดิฉันนางสาวชมพู่เจริญศรีค่ะ
พวกเราจะนำเสนอฐานการเรียนรู้เรื่องการเพาะเห็ดค่ะ
ทำทำไม หนึ่ง เพื่อให้เราได้เรียนรู้การนำเอาเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์ค่ะ สอง ทำเป็นงานอดิเรกในเวลาว่าง สาม ทำเพื่อบริโภคภายในครัวเรือน สี่ ทำเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ ทำอย่างไร หนึ่ง เนื่องจากว่าเราได้เล็งเห็นพื้นที่ว่างอยู่บริเวณหลังอาคารสาม เราจึงได้ร่วมกันประชุมปรึกษาหารือกับคุณครูที่ปรึกษาและเพื่อนๆภายในห้องค่ะ สอง คุณครูที่ปรึกษาได้นำเอาวิทยากรมาให้ความรู้เกี่ยวกับการเพาะเห็ดให้กับพวกเราค่ะ สาม พวกเราได้ลงไปดูพื้นที่จริงเพื่อศึกษาดูงานที่ฟาร์มเห็ดอุดรค่ะ สี่ พวกเราได้เตรียมพื้นที่และอุปกรณ์ต่างๆสำหรับการเพาะเห็ดค่ะ ห้า พวกเราได้เริ่มทำการเพาะเห็ด และหก ขั้นตอนสุดท้าย คือการเพาะเห็ดให้เจริญเติบโตค่ะ ทำแล้วได้อะไร หนึ่ง ทำให้เราได้รู้จักการเอาเศษวัสดุเหลือใช้กลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อีกครั้ง สอง เราสามารถนำเห็ดที่ได้นำมาประกอบอาหารเพื่อบริโภคภายในครัวเรือน สาม นอกจากที่เราจะนำเห็ดไปประกอบอาหารได้แล้ว เรายังสามารถนำไปจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้เสริม และยังสามารถต่อยอดไปเป็นอาชีพได้อีกด้วยค่ะ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนและวิธีการทำโรงเห็ดกันเลยดีกว่าค่ะ
อย่างแรกนะคะ คือการเตรียมโรงเห็ดกว้างประมาณสามคูณสี่เมตร มุงด้วยหญ้าคากันข้างๆด้วยสแลน และปูพื้นด้วยดินทราย ทำชั้นวางยกสูงขึ้นจากพื้นเล็กน้อย และก้อนเชื้อเห็ดนะคะ เราไปซื้อมาจากฟาร์มเห็ดอุดรจำนวน สองร้อย ก้อน ก้อนละ สิบ บาท แล้วนำไปจัดเรียงไว้ในโรงเห็ดอย่างเป็นระเบียบ รดน้ำ เช้า กลางวัน เย็น เพื่อควบคุมอุณหภูมิภายในโรงเห็ด เมื่อภายในเห็ดเจริญเต็มเต็มก้อน เชื้อก็ออกดอก ใช้เวลาประมาณ หกถึงเจ็ด วัน แล้วเก็บเห็ดนำไปประกอบอาหารเพื่อรับประทาน และจำหน่ายในกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ค่ะ เมื่อเรารู้วิธีการเตรียมโรงเห็ดแล้ว ลำดับต่อไปคือการถอดบทเรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ค่ะต่อไปนะคะ ในเรื่องของการเพาะเห็ดนางรมตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ก็จะมีสองเงื่อนไขสามหลักการและสี่มิติค่ะสองเงื่อนไขนะคะหนึ่งเงื่อนไขความรู้ รู้จักลักษณะของเห็ด กระบวนการผลิต ขั้นตอนวิธีการปลูก การดูแล การจัดการผลผลิต สองเงื่อนไขกิจกรรม รู้จักหน้าที่ ซื่อสัตย์ อดทน รับผิดชอบ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สามหลักการ หนึ่ง ความพอประมาณ ต้นทุนในการผลิต มีความเหมาะสมในการลงทุน วัสดุหาง่ายในท้องถิ่น สอง มีเหตุผล ได้เห็ดนางรมที่มีคุณภาพทางโภชนาการ สาม มีภูมิคุ้มกัน รู้จักกระบวนการผลิตเห็ดนางรม สี่มิติ หนึ่ง มิติด้านวัตถุ การเพาะเห็ดนางรม ซึ่งเรานะคะสามารถลงมือทำได้เลยค่ะ สอง มิติด้านสังคม เพื่อเรียนรู้เพื่อแบ่งปัน เป็นการสร้างรายได้ได้ค่ะ สาม มิติด้านสิ่งแวดล้อม ใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ และสี่มิติด้านวัฒนธรรม การแบ่งปันเกื้อกูลกัน อย่างเช่นนะคะ ฐานของพวกเรานะคะ สามารถนำเห็ดของฐานเราไปแลกกับฐานผักสวนครัว ฐานไข่ไก่ หรือว่าฐานอื่นๆได้ค่ะ อย่างนี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ ต่อไปเราจะมาพูดในเรื่องของ สาม อาร์ เอส นะคะ หนึ่ง Reduce การลดปริมาณขยะค่ะ เราสามารถนำคอขวดที่ใช้แล้วนำกลับมาใช้ในรอบถัดๆไปได้ค่ะ จนกว่าจะชำรุด ส่วนถุงไม่สามารถนำกลับมาใช้ได้แล้วค่ะ ให้ทำความสะอาด เก็บรวบรวมแล้วส่งไปที่ฐานธนาคารขยะค่ะ สอง Reduce การใช้ใหม่ การใช้ซ้ำค่ะ เราสามารถนำขี้เลื่อยส่งไปที่ฐานปุ๋ยหมักค่ะ เพื่อนำไปทำเป็นปุ๋ยต่อ สาม Recycle เราสามารถที่จะนำคอขวดมาประดิษฐ์สิ่งของต่างๆได้ค่ะ เช่น ตะกร้าหรือว่าโมบายค่ะ
พวกเราฐานการเรียนรู้การเพาะเห็ดขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
พวกเราผ่านการเรียนรู้การเพาะเห็ดขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ